เมนูข้าวหลามดอกดินดอกไม้กินได้อยู่เทิงภูผู้ใดเคยเอามาเฮ็ดกินแน่ เป็นอีกดอกไม้หนึ่งที่หลายคนก็คือสิเคยเห็นเนาะจ้ะแต่ยังบ่เคยเอามาเฮ็ดแนวกิน ตอนสวยๆมื้อนี้ก็ขึ้นมาเทิงภูอีกแล้วจ้ะพี่น้องหน้าเพิ่นชวนมาหาหน่อไม้ลาวเพิ่นมาพ้อดอกดินจ้ะพี่น้องก็เลยเอิ้นมาเอาเนาะจ้ะพี่น้องตาสะออนแฮงหลายคนก็สงสัยเนาะจ้ะว่าหน้าตาของดอกดินนี่มันเป็นจังใดเพิ่นก็สิอยู่จังซี่เลยจ้าบางดอกก็บานเนาะจ้ะบางดอกก็ยังจูมอยู่เพิ่นว่าดอกดินนี่อยู่แบบกาฝากเนาะจ้ะเอาไปปลูกบ่ได้ปีกายนี่ที่ไปหาเวลาเฮาลกขึ้นนี่มันสิบ่มีฮากเนาะจ้ะเทื่อนี้เพิ่นเห็นฮากอยู่พี่น้องว่าดอกดินนี่มันสิปลูกได้อยู่บ่จ้ามีคนปลูกอยู่บ่จ้าพี่น้องคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อจ้าจุ่มนี้แฮงคักจ้าพี่น้องอยู่ในข้างๆน้ำเนาะจ้าหม่องทางย่างเลย ดอกของเพิ่นนี่ก็สีงามงามเนาะจ้าพี่น้องอยู่ทั่วป่าเนาะจ้าบ่อนนี้นะอยู่หลายอยู่ แต่ว่าจุ่มนี้เพิ่นอยู่หลายจ้าพี่น้องเป็นจิ้มๆอยู่เป็นสีม่วงงามงามยามเฮาเด็ดเอานี่ต้นเพิ่นก็สิเป็นกรอบๆเนาะจ้าพี่น้องบ่หยาบเอาง่าย แล้วเพิ่นก็สิมียางเมือกๆออกมาเนาะจ้าขนาดว่าทันได้บีหม่องนี้จุ่มเดียวก็ถือว่าได้หลายแล้วจ้าพี่น้องบ่ได้หาทั่วป่าเห็นบ่อนนี้ดินอ่อนเนาะจ้าพี่น้องก็เลยเอามือจกลงเบิ่งเนาะจ้าเพิ่นก็มีฮากขึ้นมา สังเกตว่าถ้าเป็นต้นน้อยๆนี่สิมีฮากจ้าพี่น้องถ้าเป็นต้นเฒ่าต้นใหญ่แล้วสิบ่มีย่างมาบ่อนนี้พัดเห็นเห็ดจ้าพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดอีหยังดอกของเพิ่นงามๆเนาะจ้าพี่น้องแปลกดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่มื้อนี้เฮาก็ได้ดอกดินมาหลายเติบจ้าพี่น้องมื้อนั้นไปหาบ่ได้พอดอกยามบ่ได้ตั้งใจมาหาผัดได้จ้าพี่น้องได้ตั้งว่าบักหลายพอเฮามาฮอดนาก็สิมาเฮ็ดดอกดินเลยจ้าพี่น้องอยากได้มาตั้งว่าหลายมื้อก็สิเอามาล้างน้ำออกหลายๆน้ำก่อนเนาะจ้าพี่น้องเมนูที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือข้าวหลามดอกดินเนาะจ้าแล้วก็ใส่งาหอมๆแล้วเฮาก็สิมาบิดออกเป็นตอนน้อยๆจังซี่เนาะจ้าแล้วเฮาจังสิเอาไปตำของเพิ่นขนาดว่ายังบ่ได้ตำก็คือเมือกหลายแฮงขั้นตอนก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้าพี่น้องล้างแล้วก็เอามาตำๆจังซี่เลยเฮาก็สิตำให้เพิ่นสีมุนๆเนี่ยเนาะจ้าพี่น้องจังถอกน้ำลงไปเบิ่งตอนนี้เป็นสีแหล่ๆเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งทรงคือสีบ่งามเฮาก็สิมาเปลี่ยนจากขาวสีขาวๆจังซี่ให้เป็นสีม่วงจากที่ว่าเฮาถอกน้ำได้แล้วก็สิขล่นขล่นจักหน่อยจ้าพี่น้องแล้วเฮาก็สิตองเอากลางดอกไม้นี่ออกเนาะจ้าพี่น้องแล้วเฮาก็สิไปหม่าข้าวเฮาก็สิหม่าคือกันกับหม่าข้าวธรรมดานี่แหละจ้าพี่น้องแช่ไว้คืนนึงเฮาเทลงไปข้าวนึ่งข้าวก็เริ่มอยากมีสีแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามานึ่งเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสีเพิ่นสิเปลี่ยนหรือบ่ถ้าไผที่บ่มีเวลาแช่จักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็คือสิติดอยู่ แล้วก็สิมาหาปลูกดอกดินลองเบิ่งจ้าพี่น้องเห็นเพิ่นมีฮากหลาย มื้ออื่นเช้ามาก็สิมาหาเปิดเบิ่งจ้าพี่น้องข้าวก็เริ่มอยากแหล่อยากม่วงแล้ว แล้วเฮาก็สิเสิร์ฟข้าวขึ้นมานึ่งเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็หม่าข้าวหลายแฮงจ้าพี่น้องว่าสิใส่บั้งข้าวหลามลำใหญ่ๆ แล้วเฮาก็สิเอามาค้างใส่หม้อนึ่งเนาะจ้า นึ่งธรรมดาเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสีเพิ่นสิเปลี่ยน ตอนนี้พี่น้องว่าสีเพิ่นม่วงหรือยังจ้า ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นสุกเด้อจ้า สิเปลี่ยนไปหลาย เปิดมาบัดนี้สีของเพิ่นก็คือม่วงแฮงๆเนาะจ้าพี่น้อง สีงามแฮง สีจากดอกดิน สีจากธรรมชาติเลยจ้าพี่น้อง บ่ได้เสียเงินซื้อจักบาท ถ้าไผที่บ่มีข้าวก่ำแต่ว่าอยากเฮ็ดขนมสีม่วงๆก็ไปหาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สิบอกว่าดอกดินนี่เฮ็ดได้อีหลีจ้าพี่น้อง สีนี่ม่วงขึ้นมาเลย ขนาดว่าน้ำจางๆบ่ได้สีเข้มแฮงเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวออกมาก็ยังม่วง บัดนี้เฮาก็สิมาเทใส่หม้อเนาะจ้า แล้วก็เทน้ำกะโถกะทิลงไป เฮ็ดบั้งข้าวหลามมื้อนี้เฮาก็สิใช้วิธีนึ่งเอาเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าไม้ของเฮานี่มันใหญ่ เทน้ำกะทินี่ลงไปเนาะจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือ แล้วก็ขลนๆให้ซุอย่างเข้ากันเนาะจ้าพี่น้อง บั้งข้าวหลามของเฮามื้อนี้ก็สิใช้เป็นไม้ไผ่ใหญ่ๆจังซี่เลยเนาะจ้าพี่น้อง มันจังแล้วเร็ว ตอนแรกก็ว่าสิขึ้นภูไปเอาไม้เปาะนั่นแหละจ้าพี่น้อง ผัดฝนตกริน ก็เลยได้ไม้ไผ่บ้านข้างเฮือนนี่แหละจ้าพี่น้องมาใส่แท บั้งหน่อไม้เฮาใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง ย่านว่าเฮานึ่งแบบดิบนี่มันบ่สุก แล้วก็ลืมหมากถั่วเนาะจ้า ก็เลยว่าสิเฮ็ดง่ายๆจังซี่เลย หลังจากที่ปีกายนี่เฮาเฮ็ดข้าวแดกงาดอกดินเนาะจ้าพี่น้อง ปีนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเป็นยัดบั้งข้าวหลาม เอางาใส่นี่เพิ่นก็คือหอมแฮงเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บกว่าเก่า ไคแน่แต่ว่าฮูเพิ่นนี่ใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง ใส่ง่าย ใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิตำๆๆเนาะจ้าพี่น้อง ให้เพิ่นลง แล้วเฮาก็สิเอามาขางไฟเนาะจ้าพี่น้อง จี่ให้เพิ่นหอม ก็สิขางไฟจังซี่เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาใบตองยัดปากเพิ่นไว้ ตอนนี้บั้งข้าวหลามของเฮาก็คือหอมแฮงจ้าพี่น้อง ผดบุกๆเลย รสชาติของบั้งข้าวหลามของเฮาก็คือหอมหวานมันเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บคักอีหลี สีของดอกดินเฮาก็คืองามแฮงเนาะจ้าพี่น้อง แฮงเย็นแฮงงาม แล้วเพิ่นก็สิมีกลิ่นนิดๆนำเนาะจ้าพี่น้อง เปิดออกมาแล้วเสียดายแต่ว่าบั้งข้าวหลามของเฮานี่มันบ่ติดเจียจ้า บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง หรือว่าเฮาต้องใส่ไม้เปาะบ่จ้าพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ไผบ้าน ไผที่ขึ้นภูขึ้นผาไปหาหน่อไม้ก็ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเห็นดอกดิน เป็นอีกดอกไม้หนึ่งที่เอามาเฮ็ดกินได้เนาะจ้า สีเพิ่นก็งามๆ